ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอีฟนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปแต่งหน้ากันนะคะ ขออวดนี่ก่อนเลย ใครสังเกตอะไรบ้าง ติ๊กตอก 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 คือว่าผมหายเหลืองแล้วค่ะ เป็นการย้อมผมเองที่แบบไม่มีใครช่วยเลยเป็นครั้งแรกนะคะ ใช้สีเทานะคะ ลองเข้าไปดูหน้าเพจได้ค่ะ อีฟลงใน Review of the Day เอาไว้นะเพราะผมมัน fade จนเหลืองแล้วแบบมันเหลืองแบบน่าเกลียดมาก น่าเกลียดแบบน่าเกลียดมากอะเออ ก็เลยทนไม่ไหวค่ะ ก็นั่นแหละเห็นที่วัตสันลดราคาอยู่ก็เลยลองซื้อมาทำแต่ว่ากล่องนึงอะน้อยมากๆเลยนะทุกคนของอีฟเนี่ยย้อมได้แค่โคนนะคะปลายผมไม่พอ โอ้ก็เลยแบบนี่ขนาดใช้สองกล่องปลายผมแบบไม่พอนะคะ มันก็เลยกลายเป็นแบบไล่ระดับสีกันโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ นั่นแหละไม่มีอะไรแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าสำหรับลุคในวันนี้นะคะ ก็เป็นลุคที่อีฟลองแต่งเล่นๆไปเมื่อวันก่อน ไม่ใช่วันก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้นะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆนะคะเข้ามาคอมเมนต์แบบเออขอ how to ลุคนี้ด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะเอามาแต่งให้ดูกันขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวจะลงเป็น primer ตัวนี้ค่ะของ Becca นะคะ Ever Matte Poreless Priming Perfector ค่ะ คือเป็น base ที่คุมมันแบบที่สุดในโลกแล้วอะเนื้อแบบ matte มากๆอะใครหน้ามันนะคะ บอกเลยว่าใช้ตัวนี้แหละอีว่าเอาอยู่ คือมัน matte แบบโหยรูขุมขนตึงไปเลยอะหน้าแห้งไปเลย อีฟก็จะเน้นแค่ตรงจมูกนะคะ เพราะว่าตรงจมูกอีฟเนี่ยมันจะมันง่ายกว่าส่วนอื่นนะ แบบรองพื้นชอบตกร่องไปแป้งชอบละลายเป็นคราบไปแถวๆเนี้ยไอก็จะลงตรงนี้นะคะ คือมันสุดยอดจริงๆทุกคน primer เนี่ยยกให้แบบเป็น number one ความ matte ที่สุดแล้วอะใช้แค่นิดเดียวก็พอนะ ไม่งั้นมันจะรู้สึกว่าแห้งเกินไป ต่อมาลงรองพื้นนะคะ ใช้ของ ทรี ซี อี Studio ค่ะ
Cake for me forever.
ตัวนี้ก็เป็นรองพื้นที่ดีมากๆนะ อีฟก็ใช้อยู่ตลอดเลย ต่อมานะคะ เดี๋ยวลง contour แบบ stick นะคะ อันนี้ Benefit Hoola เสร็จแล้วนะคะ ทาแป้งฝุ่นค่ะ คิดว่าควรเอาพับไปซักบ้าง ดำมากอะไรมาก จริงๆแล้วเนี่ยที่เราสิวขึ้นตรงนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นอะไรหรอก คือเราซกมก
Feels like I'm dying.
คิ้วนะคะ วันนี้ใช้ของ Newborn ค่ะ มันจะหมดแล้วนะคะ ก็อยากใช้ให้มันหมดเร็วๆ จะได้ซื้อใหม่ คือมันเป็นดินสอเขียนคิ้วที่ดีมากจริงนะ อีฟใช้ติดต่อกันมาแบบเป็นปีแล้วอะแต่ไม่ใช่แท่งเดียวเป็นปีนะ หมายถึงว่าเออใช้หมดแล้วก็ซื้อใหม่อะไรเงี้ย อันนี้คือสี บี สิบ นะ อีฟว่ามันเป็นสีน้ำตาลธรรมชาติแบบสวยอะไม่ว่าเราจะผมเข้มผมอ่อนกว่านี้อะไรเงี้ย มันก็ยังเข้าได้อยู่นะ ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวมาทาตากัน วันนี้นะคะจะใช้นี่เลยเป็น Single Eyeshadow นะคะของ Urban Decay ค่ะ สี Solstice เป็นแบบรูปอย่างเงี้ย มีสีที่แบบปะล่ำปะเหลือกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นสีอะไรกันแน่ระหว่างสีม่วงสีเขียว แต่ว่าเวลาที่เราปาดออกมาเนี่ย มันก็จะมีความชมพู แต่ว่าไอ้ตรงเกล็ดเกล็ดเม็ดเม็ดของมันอะมันจะเป็นเหลือบเขียวอะโอ้บอกไม่ถูกอะ <laughs> แล้วก็จัดการนะคะ ป้ายลงไปเลย เวลาป้ายก็คืออีฟจะเน้นการกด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  tap tap ลงไปนะคะ เนี่ยทุกคนดูความเหลือบมันดิ เดี๋ยววันนี้นะคะจะใช้สีน้ำตาลนี้ นี่นะ เอามา blend ตรงนี้ค่ะ ให้หางตาเนี่ยมันดูลึกขึ้น
Disappear. What I put my heart on every cursive letter. Tell me.
แล้วก็เดี๋ยวใช้สีเข้มอันนี้อีกนะคะ เราทำการจิกลงไปค่ะ จิกลงไปที่หางตานะคะ นี่ค่ะทุกคนจิกลงไปค่ะ <laughs> แล้วก็ blend นะคะ เกลี่ย
Ever just means that.
เพื่อให้มันดูมีมิติที่ชัดขึ้น ลึกขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเติม eyeshadow urban decay ลงไปอีกนิดนึงนะคะ จากนั้นค่ะทุกคนถึงเวลาสนุกของเราแล้วนะคะ นี่เลยจะใช้เป็นของ kat von D นะคะ อันนี้ทุกคนมันสวยมากๆเลยอีแบบปลื้มจิตปลื้มใจมากที่เขาทำสีนี้ออกมานะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบสีเหลือบๆอะทุกคน เหลือบฟ้า เหลือบเขียว เหลือบ อันเหลือบม่วงๆปะ นี่ก็เป็นแบบเหลือบชมพูชมพูอะไรเงี้ย เนี่ยมันสวยมากๆเลยอ่ะสวย สวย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  เนี่ยทุกคนดูดิ คราวที่แล้วรู้สึกอีไปใช้สีฟ้านะคะ ทาหัวตา เนี่ยทุกคนดู ทุกคนดู วันนั้นที่แต่งอ่ะ ก็ลองแต่งเล่นๆใช่ปะก็ทาสีอย่างเงี้ย เออ แล้วพอตอนเย็นปุ๊บจะไปกินข้าวหยกวันนั้นจะไปกินหมูกระทะกันหยกหันมาแบบ จะทาตาสีนี้ไปจริงๆหรอ มันประหลาดไปไหม จากนั้นนะคะ เดี๋ยวใช้อายไลเนอร์ของ NARS ค่ะ อันนี้จะเขียนไปที่ขอบตาด้านล่างนะคะ อายไลเนอร์ของ NARS อันนี้ก็ดีมากๆเลยทุกคน อีฟทาแล้วก็ไปกินหมูกระทะจะแบบไม่แพนด้าเลยอะสุดยอดมากแล้วเนื้อก็นุ่มมาก เขียนง่ายมากนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวจะมากรีดอายไลเนอร์กันค่ะ วันนี้ใช้ของ Eve Cosmetics นะคะ อันนี้เป็นอายไลเนอร์หัวที่เป็นแบบเมจิกนะคะ เขียนง่ายมากๆ อีอยากจะแนะนำให้คนที่กำลังจะหาอายไลเนอร์นะคะ ลองใช้นี้ อีฟว่ามันดีมากๆเลย อีฟใช้มาแบบสิบแท่งบวกๆ แล้วคือมันเขียนง่ายมากอะเส้นมันก็เล็กนะคะ แล้วคือสีดำของเขาอะมันดำสนิทใช่ปะแต่มันแบบไม่ใช่ดำปิ๊ดปีแบบเข้มจัดอะไรขนาดนั้นอะค่ะ แล้วแบบเออมันไม่ได้ดูโดดมากจนเกินไปนะคะ แล้วแบบหัวเรียวมาก เขียนง่ายมากดูดิ แล้วอันนี้ก็แห้งเร็วแล้วก็ไม่แพนด้านะ โอเคก็จะเขียนหางออกมาประมาณนี้ เขียนลงมาที่ขอบตาล่างตรงนี้นิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออีว่าน้ำหมึกมันออกสม่ำเสมอดี แล้วพอเขียนนะมันก็แบบได้ตามทิศทางตามเส้นที่เราต้องการนะคะ มันเขียนง่ายจริงๆ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาปัดแก้มกันวันนี้ใช้ cushion ค่ะของ Cathy Doll นะคะโปเกมอนเป็นสีชมพู แก้มของเราในวันนี้จะแบบแบลชมากแบลสุดๆแบลสุดๆชมพูสุดๆโอเคเดี๋ยวเรารอให้แก้มมันแห้งนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะมาฮูล่ากันอีกทีนะคะอันนี้เป็น Hoola Lite นะ ส่วนตรงขอบตาด้านล่างนะคะเดี๋ยวจะใช้สีนี้ค่ะเป็นสีม่วงนะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาไฮไลท์แก้มกันนะคะก็จะใช้สีนี้เลยจะเป็นสีอย่างเงี้ย คือสีวันนี้มันออกจะแบบประหลาดประหลาดนิดนึงนะทุกคนเป็นสีที่แบบถ้าแต่งในชีวิตประจำวันคนอาจจะมองได้นี่ทาสีอะไรเยอะแยะขนาดนี้ปัดแล้วแบบมีความสุขมาก ชอบอ่ะเออชอบชอบสีอะไรอย่างงี้มากเลยมันดูแบบหน้าเหมือนหุ่นยนต์ดีอะ <laughs> โอเคค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาไฮไลท์กันนะคะนิดๆหน่อยๆเนาะ นิดๆหน่อยๆแล้วดูสีสีนี่คือนิดๆหน่อยๆก็ใช้สีนี้นะคะ กับแปรงของ NARS ที่เป็นหินอ่อนนี่นะทาตรงนี้นะคะวันนี้เราเน้นแบบดั้งให้มันสูงกว่าปกตินิดนึงแล้วก็ปลายจมูกนิดเดียวนะคะแล้วก็หน้าผาก ตรงนี้ตรงปาก อีฟกลัวว่าถ้าเราใช้ตัว holographic อันนั้นมาไฮไลท์ข้างหน้าอีกเนี่ยเดี๋ยวมันจะดูน่ากลัวไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาทาลิปสติกกันนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนถามมาเยอะมากๆมากๆว่าทาลิปของอะไรสีอะไรนะคะอันนี้เป็นของ Urban Decay นะคะ Vice Liquid Lipstick ค่ะเป็นจิ้มจุ่ม matte นะคะ
Inside this hell that holds me. Maybe if I casted out a spell. I told them decorations were in pastel ribbons. Maybe it's a cruel joke.
นี่ค่ะขนตาของ On Baby Lashes นะคะเบอร์ To Die For เพื่อความ make it happen นะคะเดี๋ยวเราจะปัดขนตาล่างอันน้อยนิดของเรา
For me, forever, forever.
โอเคแล้วก็ปัดเท่าที่เรามีนะคะ <laughs> ได้เท่านี้โอเคค่ะทุกคนลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะมีความแบบปิ้ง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 มีความ hologram นะคะ เป็นลุคแบบสนุกๆนะคะยังไงก็ลองเอาแต่งตามกันได้นะวันนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Disappear. What I put my heart on every cursive letter. Tell me why the hell no one is here. Tell me what to do to make it all feel better. Maybe.